โรงเรียนเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยาจัดกิจกรรมโครงการฝึกอบรมพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยานายแพทย์กิติศักดิ์ขนาสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการฝึกอบรมพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นทางนี้เนื่องจากการเรียนรู้ภูมิปัญญาให้เด็กและเยาวชนเป็นผู้สืบทอดภูมิปัญญาจากผู้รู้ในชุมชนเพื่อให้เยาวชนสามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ถ่ายทอดประมวลผลตลอดจนสนับสนุนให้เยาวชนและเชื่อมโยงเครือข่ายในชุมชนและสังคมอย่างต่อเนื่องโดยกลุ่มเยาวชนสืบสานภูมิปัญญาต่อสู้กับกระแสของสังคมและธรรมยุคใหม่โดยการรวมกลุ่มเยาวชนและชุมชนโดยตระหนักถึงความสำคัญของชุมชนให้มีความเข้าใจรากเหง้าความเป็นวัฒนธรรมแบ่งปันเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีการศึกษาเรียนรู้วิถีการดำรงชีวิตชุมชนภูมิปัญญาพื้นบ้านที่มีมาช้านานบนพื้นฐานของธรรมชาติที่เกี่ยวพันสอดคล้องกับวิถีชีวิตชุมชนโรงเรียนเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยาจึงได้จัดทำโครงการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ครูนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ที่หลากหลายให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจตระหนักในการพัฒนาท้องถิ่นตนเองโดยมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม สี่ร้อยสี่สิบเก้า คน ครูจำนวน ยี่สิบสี่ คนในการอบรมดังกล่าวได้มีการเสวนาความรู้ทุงใยแมงมุมโดยนายชูชาติราชจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดและผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรชัยบุญมาธรรมร่วมเสวนาจากนั้นได้มีการแบ่งการถ่ายทอดภูมิปัญญาแยกตามฐานออกเป็นระดับอนุบาลภูมิปัญญาเรื่องขนมฟักทองโดยนางสร้อยจิตจันทคล้ายการทำขนมเทียนโดยนางสมบัติมาลีการทำขนมบัวลอยสามสีโดยนางสุมาลีศรีละครดีการทำข้าวต้มตัดโดยนางพิสมัยจิรพัฒนนท์การทำข้าวโพดห่อกาบโดยนางพิกุลคงอินการทำขนมข้าวต้มแหลกโดยนางเหรียญชาชิโยและภูมิปัญญาท้องถิ่นระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม แบ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ออกเป็นสามฐาน ฐานที่หนึ่งเป็นภูมิปัญญาเรื่องตำเมี่ยงโดยนางประภาพรหมศรีฐาน ฐานที่สองภูมิปัญญาเรื่องขนมข้าวโพดห่อกาบโดยนางรำดวนแก้วบุตรดา ฐานที่สามภูมิปัญญาเรื่องขนมข้าวจี่อีสานโดยนางบัวแย้มพัฒนนิบูลภูมิปัญญาท้องถิ่นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม แบ่งนักเรียนออกเป็นห้าฐาน คือฐานที่หนึ่งภูมิปัญญาเรื่องข้าวต้มมัดโดยนางสมพรภักดีบุตร ฐานที่สองภูมิปัญญาเรื่องขนมข้าวพองโบราณโดยชมรมผู้สูงอายุชุมชนสามัคคี ฐานที่สามภูมิปัญญาเรื่องตุงอีสาน นางสร้อยทองเมฆวัน ฐานที่สี่ภูมิปัญญาเรื่องแหนมหมูพื้นบ้านโดยนางพกามาศขาวอุบล ฐานที่ห้าภูมิปัญญาเรื่องขนมเทียนโดยนางหนูเตียนสิทธิจันทร์ค่ะ